แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมหน้างานนะครับร้านช่างหมงนะครับวันนี้แคะแซะแงะเอารถตู้มาทำอะไรไปดูพี่นุ้ย ก็นี่นะครับก็ร้าน รัชกิจใช่ไหม
ครับแต่งรถตู้ครับ
นี่นะครับช่างหมงนะครับก็แต่งรถตู้เลย
ครับ
วันนี้ผมว่ามาทำอะไร
มาแต่งภายในครับ
ภายในอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ครับ ทำราคาครับแปะ5 ชิ้น
แปะ5ชิ้นนะครับก็อันนี้กำลังฮิตเลยนะช่าง
ครับผม
เพราะว่าทำเต็มนี่ราคาสูงมากนะ
ใช่
อันนี้นะครับช่างหมงทำ10,000 กว่าบาท
ครับ
ใช่ไหมไม่ถึง 20,000 มีทอน
ครับผมแน่นอนครับ
20,000 มีทอนนะครับ
ครับครับผม
ก็อันนี้เริ่มติดแล้วนะ
ครับเริ่มประกอบแล้วครับ
แล้วก็เริ่มจะมืดแล้วด้วยนะ
ครับเริ่มจะมืดแล้วครับ
เพราะว่า ทำกันสดๆเลย
ครับ
นะครับอันนี้เขาเรียกว่า
เพราะว่าตัวนี้เป็น ตัวหลังคาดึงจะยากหน่อย
อ๋อหลังคาเรียกว่าหลังคาไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับผมก็ handmade ก็คือทำจากมือช่างหมงเลยนะครับก็จะทิ้งให้ลูกน้องทำก็ไม่ได้นะเพราะอะไร
ครับ เพราะว่า
เพราะว่าไม่ผ่านตาช่าง นะครับช่างหมงบอกว่ายังไงนะครับก็ต้องผ่านมือช่างหมงนะครับส่วนเรื่องงานเนี่ยอันนี้แคะแซะแงะนะครับผมก็ จองมานานนะช่างนะ
ครับผม
ทุกที่นะ
ครับผม
ผมเห็นทุกที่ว่าต้องจองก่อน
ตอนนี้ร้านแต่งเต็มหมด
ถ้าไม่จองไม่มีคิวนะ
ครับไม่มีคิวครับ
ไม่มีคิวก็ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะครับก็ต้องจองแหละ
ครับผม
ยังไงก็ต้องรอสักหน่อย
ครับรอหน่อยครับ
พยายามทำ
ครับผมพยายาม
เรื่องเราอยากได้เงินแหละ
ใช่
อยากได้เงินแน่นอนนะครับ
<laughs> ครับผม
ก็ตอนนี้ไปทำงานก่อนนะ
ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวจะไม่เสร็จ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้
ก็นี่นะครับทีมงานช่างหมงนะครับก็ตอกสดเลยนะครับมืดค่ำดึกดื่นนะครับไม่ยอมนอนนะครับก็ลูกพี่พาทำแหละนะครับมืดเลยนะครับก็เอาให้เสร็จใช่ไหมช่าง
แน่นอนครับ
เพราะว่า
หลับตาไม่ลง
ช่างหมงบอกว่าคิวต่อเรื่อยๆเลยนะ
ครับพรุ่งนี้ก็มีครับ รถมาจากเชียงรายครับ
นะครับ โอ้สุดยอดนะครับก็อันนี้ก็จะเอาให้เสร็จแหละนะครับก็ ยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วกันนะช่างหมงนะเพราะตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องนะ
ครับ ครับ
มันยังงงๆนะ
ยังงงอยู่ครับ
โอเคนะครับ
แยกงงูสกันจะได้ไม่งง
โอเคอ๋ออันนี้เป็นมุกใช่ไหม
ครับ
อ๋อเยี่ยมมาก
งองูอยู่ใกล้กันมันจะงงไง
<laughs> เดี๋ยวจะงงใหญ่นะครับ
ไม่ยาก ไม่ใช่งูไม่ใช่งูงูอย่างกันก็ได้ งงไม่จับ
นี่นะครับตรงนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับก็ส่วนทางด้านนี้นะครับ ช่างหมงนะครับก็ มีทำเป็นซุ้มไปนะครับก็ติดตั้งในแผนกติดหนังนะครับก็จะเป็น ผู้หญิงนะครับก็เป็นงานละเอียดแหละนะครับก็มาถึงผู้ชายนะครับก็จะติดตั้งนะครับ ก็นี่นะครับผมไม่ดึกเท่าไหร่เสร็จแล้วนะครับช่างหมง
ครับ
อันนี้นะครับกี่ชั่วโมงประมาณ
หนึ่งวันพอดีครับ
1 วันนะก็รวมๆแล้วก็ประมาณ1
หนึ่งวัน
วันนะครับเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เอารถมาทิ้งไว้ให้
ครับ
นะครับ
มันต้องกัดแบบไง
การที่ทำจริงๆเดี๋ยว
ครับ
การที่ทำจริงๆต้องเอารถมาทิ้งไว้ให้ทำ
ครับ
เอารถมาทิ้งไว้ให้ทำแล้วก็ที่สำคัญเลย นะงงไหม
งง
งงแล้วนะเริ่มงงแล้วนะ
แยกงูออกแล้วอย่าอยู่ใกล้กัน
ทีนี้เปิดหน้าหน่อยเดี๋ยวคนดูไม่เห็นว่าหน้าจริงหรือเปล่านะครับ
วันรอ วันรอ
อายฟัน
ก็ อันนี้ก็คือฟันหลอแหละนะครับอายเขาว่างั้น
อายควัน
เรื่องของเรื่องนะครับ เป็นการที่เราต้องจองคิวนะ
ครับ
เพราะผมเห็นทุกที่ก็ต้องมีการจองคิว
ครับ
อันนี้ มีเลื่อนคิวบ้างไหมของช่างหมง
ก็มีครับเพราะว่าบางทีครับเพราะบางทีมันไม่ตรงครับ
มี บ้าง มันไม่ค่อยตรง
ครับ ครับ
เราหรือว่างาน
งานครับ
นะอ๋อ
เราด้วยงานด้วย
เลื่อนได้นะ
ครับการเลื่อนครับ
ก็อันนี้ก็อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะเพราะว่า
ก็ขอโอกาสลูกค้าด้วยครับ ขอไปด้วยครับบางเจ้าได้เลื่อน
อ๋อโอเคบางเจ้าก็ไม่ได้เลื่อนนะ
ครับ บางเจ้าไม่ได้เลื่อนครับ
ถ้าตรงสเปคพอดี
ครับ
อย่างของผมนี่มันไม่ใช่สเปค
ครับ ครับ
มันเป็นหลังคาดัดแปลงมา
ราคาดึงมา ไม่ใช่ราคา standard มันไม่ใช่
ดึงมานะครับก็ คือไม่เหมือนชาวบ้านเขาแหละนะครับ
ครับครับ
ก็อันนี้ช่างหมงได้ข่าวว่าจะย้ายที่อยู่
ครับ
ย้ายที่อยู่ก็ ไม่เป็นไรตามเบอร์ช่างหมงไว้กันแล้วกัน
ครับ
ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
ครับ094ครับ759 3555
โทรตอนไหนก็ได้
โทรตอนไหนก็ได้ครับ
กลางคืนก็โทรได้
กลางคืนก็โทรได้
ไม่นอนอ่ะ
หลับ
ก็เอาเป็นว่าโทรกลางวันแล้วกันนะครับช่างหมงนี่มีแอดมินด้วยนะ
ครับครับครับ ครับผม
ผมเห็นมีโพสต์ชื่อร้านชื่อจริงๆชื่อร้านอะไร
ครับรัชกิจแต่งรถตู้ครับนครสวรรค์ครับ
อันนี้ติดต่อใน Facebook ได้
ได้ครับ
ใน Facebook ชื่ออะไร
รัชกิจแต่งรถตู้นครสวรรค์เลยครับ
ชื่อเดียวกันเลยนะ
ชื่อเดียวกันเลยครับ
ไม่มีสองชื่อไม่
ไม่มีครับ
มีโลกสองใบนะ
ครับไม่มีนิดเล็กน้อยครับ
นี่นะครับยังไงก็พี่นุ้ยพาดูข้างในให้หน่อยไฟเสร็จแล้วช่างหมงแนะนำให้หน่อยไฟเปลี่ยนสีได้ไหมอันเนี้ย
ครับอันนี้ก็จะมีไฟเปลี่ยนสีได้ตามปกติตามมาตรฐานทั่วๆไปครับ
ลอง แล้วมันนั่น ก็นี่นะครับตัวนี้ช่างหมง
ครับ
ไฟตัวนี้มันจะกระพริบอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ปิดได้ครับ
ปิดก็ได้
ปิดได้
เปลี่ยนสีให้มันคาที่ได้ไหม
เปลี่ยน ได้ครับ
ได้นะ
ครับสีตายได้
โอ้โหพี่นุ้ยดูสีให้หน่อย
ครับ สีตายได้
อันนี้คือเรียกว่าสีอยู่กับที่นะ
ครับสีตาย
จะเรียกสีตายทำไมเรียกสีอยู่กับที่ได้ไหม
ได้ครับ
นะครับก็อันนี้นะครับก็เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยน เบื่อสีเขียว
ครับ
อยากได้สีแดงก็เปิดคาไว้เลย
ครับเปิดคาไปเลย
นะครับแบบนี้ได้ด้วยนะครับก็สวยงามแหละนะสุดท้ายก็ยังไงนะครับถ้าชอบสไตล์งานช่างหมงนะครับติดตามไว้แล้วกัน
ครับ ครับผม
ตามเบอร์โทรเนี่ยนะ
ครับ
โอเคนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ